ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ขอพาดูรถหล่อๆ ยกสูง สี่ ประตูเกียร์ออโต้กันบ้างนะคะ กระบะที่หลายคนตามหาเลยนะ ยกให้รุ่นนี้เลยค่ะ Toyota REVO ROCCO สองจุดแปด คันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบแปด จะบอกว่าเครื่องแรงสะใจมากๆเลยทุกคนนะคะ นี่พลอยขับมาจอดตรงนี้นี่แบบโอ้โห สองจุดแปด นะคะ ถ้าเจอ สองจุดแปด แล้วนะ จะไม่กลับไป หนึ่งจุดสอง อีกเลย <laughs> ทุกคนแซวเล่นนะ กระจังหน้านะคะก็เป็นกระจังหน้าสีดำลายเส้นดำไฟหน้า Daylight Projector ตัดหมอกให้ด้านล่างนะคะ สวยมากๆเลย รถเป็นสีเทา Rocco นะทุกคนนะ ต้องพูดอย่างนี้นะคะ สีเทาไม่เหมือนคนอื่น เป็นสีเทา Rocco นะคะ ได้ซุ้มล้อเท่ๆเลยนะคะ ล้อเดิมศูนย์สวยอยู่แล้วนะคะ พร้อมยางคุณภาพดีดันลอปค่ะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่ปลายกระจกค่ะ และคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด ดีเซลนั่นเองค่ะ มือจับรองโครเมียมนะคะ ถ้าพูดถึง Rocco แล้วนะคะ ก็เป็นรถที่ดีไซน์มานะคะ ให้ความสวยหล่อเท่ในคันเดียวทุกคนดูสิ ตอนนี้นะคะ ประมาณเกือบ สิบเอ็ดโมงเช้านะคะ พลอยก็ <laughs> พยายามจะ สู้แดดนะคะ ให้ทุกคนได้เห็นคันนี้กันแบบสวยๆเลยนะ นะคะ ท้องฟ้าปลอดโปร่งมากนะคะ กล้องด้านหลังมีให้หนึ่งจุดนะคะ หนึ่งตำแหน่งเนาะนะคะ Toyota Hilux REVO ROCCO นะคะ นี่มีกล่องเก็บของสัมภาระให้ด้วย นี่นะคะ กล่องเป็น กล่องขนาดใหญ่จุของได้เยอะเลยนะ เพื่อนๆไปแคมปิ้งก็ได้นะคะ แถมยังมีกระบะนะคะของเขามาให้ด้วยค่ะ มาดูกันที่ด้านนี้เลย โอเค สำหรับภายในนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ บรรยากาศภายในนะคะ ได้เพดานสวยๆนะคะ ได้ความสปอร์ตแบบนี้นะคะ ที่พักแขนที่วางแก้วสองตำแหน่งค่ะ แล้วก็ยังมีในส่วนของช่องแอร์ฉ่ำๆแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ นี่ปูพรมยางเข้ารูปให้นะคะ คือได้เบาะหนังสีดำสวยๆ ภายในเป็น interior สีดำนั่นเองนะคะ เบาะที่นั่งคนขับนะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ เพื่อนๆก็ปรับเบาะให้ตัวเองได้ขับรถกันแบบสบายและนั่งสบายได้เลยนะคะ พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะคะ รถใหม่ๆเดิมๆแบบนี้นะ ปูพรมยางเข้ารูปให้แล้วนะคะ แล้วก็ลองลองยางอีกหนึ่งชั้นอีกนะคะ ถือว่าดูแลมาดีสำหรับคันนี้นะคะ รถปี สองพันสิบแปด นี่จ้ะ แล้วก็ยังได้ในส่วนของไมล์นะคะ ไมล์น้อยๆด้วยนะคะ รถปี สิบแปด ไมล์วิ่งไปแสน แสนหลักพันนะคะ ถือว่าปกติเลยทุกคนนะคะ เดี๋ยวพลอยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะ นี่ได้พวงมาลัยหุ้มหนังค่ะ Cruise Control อยู่นี่นะคะ คันนี้ได้ปุ่ม Push Start อยู่ตรงนี้นะ กุญแจ Smart Keyless นะคะ และกุญแจสำรองมีให้คือครบเลยนะคะ เป็นครอบครัวกุญแจเลยนะคะ น่ารักมากๆนะคะ เจ้าของเดิมก็เก็บมาให้เราถึงขนาดนี้นะคะ คุ้มจริงๆ ได้พวงมาลัย multifunction จ้านะคะ Cruise Control Speaker รับสายวางสายได้หมดเลย ตรงกลางคอนโซลก็ยังคงเป็นความสปอร์ตนะคะ มีนาฬิกาอนาล็อกอยู่ด้านบนด้วยค่ะ ได้จอที่เป็นจอทัชสกรีนนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเชื่อมต่อนะคะ กดปุ่มด้านข้างได้ แล้วก็กดปุ่มจิ้มที่หน้าจอก็ได้ด้วยนะคะ กล้องด้านหลังนะคะ เกียร์ อาร์ คมชัดแบบนี้เลยนะคะ พร้อมเลนส์นำสายตาด้วย นี่ค่ะ ในส่วนของแอร์นะคะ ก็กดปุ่ม auto แอร์ก็จะทำงานนะคะ ให้เราได้แบบอัตโนมัติเลยค่ะ ถัดมาด้านล่างนะคะ ให้ดูกันนะคะ นี่ช่องเสียบสาย ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ Power Outlet นะคะ มีให้หลายจุดเลยถือว่าคุ้มจริงๆนะคะ ครบครันเลยนะคะ พร้อมอำนวยความสะดวกให้คนที่ใช้รถเลยค่ะ เกะด้านบน เกะด้านล่างมาพร้อมกับ book service ติดรถมาให้ด้วยทุกคน ได้เกียร์ออโต้ขับสบายสบาย Eco Mode Power Mode อยู่ตรงนี้นะคะ รถสวยๆ เป็นของคุณง่ายๆค่ะ เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ตั้งใจคัดมาจริงๆ ทุกคนคะ ที่คุณภาพนะคะกับราคานะคะ สมกันแน่นอนนะคะ คุณจะไม่ต้อง กังวลเลยนะคะ ในเรื่องของการออกรถนะ เพียงแค่เตรียมเอกสารค่ะ ปรึกษาเคสมานะคะ เดี๋ยวพลอยช่วยออกรถให้ คันนี้ค่ะก็เป็น REVO ROCCO สองจุดแปด G นะคะ รถปี สองพันสิบแปด ไมล์วิ่งไปแสนนิดๆค่ะ ราคาพิเศษเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง บาท ได้สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยค่ะ อยากให้คันนี้เป็นของคุณนะคะ ง่ายๆเลยติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ